สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านทุ่งโป่ง ตำบลกุดจิก อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ถือว่าเป็น1ใน 83 แห่งนะคะ ที่ถ่ายโอนนะคะ จากเดิมสังกัดสาธารณสุขมาสังกัด อบจ.หนองบัวลำภูนะคะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นปีที่2ที่มีการถ่ายโอนค่ะ จากการสอบถามทางนักวิชาการชำนาญการพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นผอ.ของที่นี่ก็บอกว่าเดิมทีสังกัดสาธารณสุขนะคะ มีบุคลากร 8 คน แต่ว่าหลังจากที่ถ่ายโอนทั้งงบประมาณทั้งบุคลากรตอนนี้มีบุคลากรที่ประจำอยู่ที่นี่ 13 คนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์นะคะ ในเรื่องของแพทย์แผนไทยนะคะ ที่ตรงนี้ให้บริการมานานแล้วนะคะ แล้วก็จากการพูดคุยกับคนไข้ที่มาใช้บริการนะคะ ก็บอกว่าหลังการถ่ายโอนนะคะ จาก สาธารณสุขมาสังกัดอบจ.นะคะ บุคลากรทางการแพทย์ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติทุ่งโปร่งแห่งนี้นะคะ มีการลงพื้นที่ตรวจสุขภาพคัดกรองนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นความดันหรือเบาหวานนะคะทำให้การลงพื้นที่คัดกรองนั้นสามารถค้นหากลุ่มเสี่ยงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น ชาวบ้านนะคะที่อยู่ในเขตบริการของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะคะ เข้ารับการตรวจคัดกรองนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขนะคะ สอบถามคัดกรอง ถึงที่มาของการเข้ารับการตรวจในครั้งนี้นะคะ เดิมทีสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะคะ ไม่ได้มีการจ้างบุคลากรในแผนกของธุรการหรือว่าการเงินนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีการถ่ายโอนมาสังกัดอบจ.แล้วนะคะ ก็มีงบประมาณ เรียกได้ว่าเป็นงบล่ำซำนะคะ ในการที่จะ จ้างพนักงานธุรการนะคะ ซึ่งก็ ลด หน้าที่นะคะ เดิมทีเนี่ยพยาบาลวิชาชีพก็จะมีทั้งเป็นทั้งธุรการคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบสาธารณสุขนะคะ แต่ว่า พอมาสังกัดโอนย้ายอบจ.นะคะ ก็สามารถ จ้างพนักงานธุรการนะคะ ที่จะมาคีย์ข้อมูลโดยตรงค่ะ ก็เป็นการลดภาระงานของพยาบาลวิชาชีพหรือว่า นักวิชาการชำนาญการของที่นี่นะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูถือว่าเป็นจังหวัดขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าจากข้อมูลของอบจ.พบว่ามีสถานีอนามัยแล้วก็รพสต.ทั้งจังหวัดค่ะ คือ 83 แห่งนะคะ ที่ถ่ายโอนภารกิจนะคะ จากสาธารณสุขมาสังกัดอบจ.นะคะ แต่ว่าข้อมูลณขณะนี้นะคะ อบจ.หนองบัวลำภูมีงบประมาณในการบริหารจัดการดูแลอย่างเต็มศักยภาพได้เพียง 8-9 แห่งเท่านั้นค่ะ ต้องจับตาดูค่ะว่าปี 2568 นั้น ภารกิจถ่ายโอนรพสต.มาสังกัดอบจ.นั้นจะสามารถถ่ายโอนได้ 100% จริงหรือไม่นะคะ เพราะว่างบประมาณส่วนใหญ่ยังอยู่ที่สาธารณสุข ก็จะต้องไปพูดคุยละค่ะว่าในระดับนโยบายนั้นผลักดันให้มีการถ่ายโอนมาสังกัดท้องถิ่นอย่างเต็มที่หรือไม่ค่ะ